สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่พิเศษหน่อยนะครับ ซึ่งมีเนื้อหาสาระที่ค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะครับ ซึ่งจะใช้เวลาในการเล่าคลิปวิดีโอนี้พอสมควรนะครับ ถ้ามีข้อมูลตกหล่นตรงไหนนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็จะมาเข้าเรื่องกันเลย ก็จะมาพูดถึงชาวจีนหรือชาวฮั่นนะครับ พินอินเรียกว่าฮั่นเหยินนะครับ ถ้าออกเสียงผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ชาวฮั่นหรือฮั่นเหยินนะครับ มีความหมายแปลว่าชาวกลุ่มชาติพันธุ์ฮั่นนะครับ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ในเอเชียตะวันออก และมีถิ่นฐานกำเนิดในประเทศจีนนะครับ ชาวฮั่นถือเป็นประชากรส่วนใหญ่ในประเทศจีน ผลสำรวจจำนวนประชากรในปลายคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ พบว่ามีชาวฮั่นราว หนึ่งพันสองร้อย ล้านกว่าคนที่อาศัยอยู่ในประเทศจีน และนับเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับ มีหลักฐานว่าชาวฮั่นถือกำเนิดมาตั้งแต่สมัยหวงตี้นะครับ ซึ่งอาศัยอยู่ในแถบดินแดนจงหยวนนะครับ หรือภาคกลางของจีนนั่นเองครับ และกระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศจีนมาอย่างยาวนานกว่า ห้าพัน ปี นับตั้งแต่สมัยเซี่ย ชางโจ ชุนชิว จ้านกวานะครับ จนมาเริ่มเป็นปึกแผ่นในสมัยฉินหรือฮั่นนะครับ ในสมัยฮั่นนี่เองที่เริ่มมีการเรียกกันว่าชาวฮั่นหรือฮั่น ซึ่งเป็นกลุ่มชนที่มีความเชื่อตามแบบลัทธิเต๋า ชาวฮั่นมีกิจกรรมด้านการเกษตรและหัตถกรรมที่เจริญก้าวหน้า อีกทั้งยังมีการประดิษฐ์เครื่องสำริดหรือการถักทอ เครื่องเคลือบดินเผา สถาปัตยกรรม และศิลปะการวาดภาพที่เป็นหน้าตาของชนชาติตั้งแต่ยุคโบราณนะครับ นอกจากนี้นะครับยังรวมไปถึงผลงานวรรณกรรมรูปแบบต่างๆ ที่เป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปนะครับ และที่ลืมไม่ได้ก็คือเป็นชนกลุ่มแรกของโลกนะครับที่ค้นพบและการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ สี่อย่างก็คือกระดาษ เทคนิคการพิมพ์ เข็มทิศ และดินปืนนะครับ ในส่วนบุคคลสำคัญนะครับ เชื้อสายฮั่นในแผ่นดินจีน ไม่ว่าจะเป็นนักทฤษฎี นักปฏิวัติ นักการเมือง กวี ศิลปินต่างๆ ที่ถูกจารึกนามในหน้าประวัติศาสตร์จีนและของโลกที่เรารู้จักดีได้แก่ ดอกเตอร์ซุนยัตเซน เหมาเจ๋อตุง โจเหลินไห่ หลิวเฉาฉี จูเต๋อ เติ้งเสี่ยวผิง ลู่ชิง ล้วนเป็นชาวฮั่นที่สร้างคุณูปการต่อ ลูกหลานชนชาวฮั่นในวันนี้นะครับ และยังรวมไปถึงขงจื้อนักปรัชญาเมธีผู้เรืองนามของจีน เป็นเวลาเนิ่นนานหลายร้อยปีมาแล้วที่แนวคิดของขงจื้อซึ่งเป็นรากฐานคุณธรรมคำสอนของชาวฮั่นได้แพร่อิทธิพลไปถึงทั่วทวีปเอเชียตะวันออก ชาวฮั่นมีวันสำคัญทางประเพณีได้แก่ เทศกาลตรุษจีน เทศกาลหยวนเซี่ยว เทศกาลไหว้บะจ่าง เทศกาลไหว้พระจันทร์ เจิงชิวเจี๋ย เป็นต้น ในก่อนประวัติศาสตร์ ประวัติความเป็นมาของกลุ่มชาติพันธุ์ฮั่นสัมพันธ์อยู่กับประวัติศาสตร์ของจีนอย่างใกล้ชิด ชาวฮั่นตามรอยบรรพบุรุษของพวกเขานะครับกลับไปถึงชาวหัวเซี่ยซึ่งอาศัยอยู่ตลอดลำแม่น้ำฮวงโหนะครับหรือแม่น้ำเหลืองในจีนตอนเหนือหนังสือบันทึกประวัติศาสตร์นะครับของนักประวัติศาสตร์ชาวจีนที่มีชื่อเสียงนะครับซือหม่าเซียนนะครับรัชสมัยนะครับของจักรพรรดิเหลืองซึ่งเป็นบรรพบุรุษในตำนานของชาวฮั่นไว้ในตอนเริ่มต้นของประวัติศาสตร์จีนแม้ว่าการศึกษาประวัติศาสตร์ในยุคนี้ยากที่จะเข้าใจเนื่องจากขาดแคลนบันทึกทางประวัติศาสตร์การค้นพบแหล่งโบราณคดี ซึ่งชี้ได้ชัดว่าการสืบต่อจากวัฒนธรรมนีโอลิธิกยุคหินใหม่โดยตลอดช่วงกลางแม่น้ำเหลืองเป็นที่ตั้งของวัฒนธรรมเจียงหู เจ็ดพัน ปีถึง หกพันหกร้อย ปีก่อนคริสตกาลวัฒนธรรมหยงเฉา ห้าพัน ปีถึง สามพัน ปีก่อนคริสตกาลวัฒนธรรมหยงเฉิน สามพัน ปีถึง สองพัน ปีก่อนคริสตกาล และตลอดแม่น้ำเหลืองตอนล่างเป็นที่ตั้งของวัฒนธรรม ทิ้งเหลียงกัง ห้าพันสี่ร้อย ปีถึง สี่พัน ปีก่อนคริสตกาลวัฒนธรรม ดาเวนโคคอเจอร์ นะครับ สี่พันสามร้อย ปีถึง สองพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล และวัฒนธรรมหลงเฉิน สองพันห้าร้อย ปีถึง สองพัน ปีก่อนคริสตกาล หยวนชี่นะครับช่วงแรกของราชวงศ์แรกที่ได้รับการ พิจารณาในการบันทึกประวัติศาสตร์ของจีนคือราชวงศ์เซี่ย เป็นช่วงเวลาในตำนานเนื่องจากมีหลักฐานทางโบราณคดีไม่เพียงพอพวกเขาถูกล้มล้างโดยคนจากทิศตะวันออกที่ก่อตั้งราชวงศ์ซางเมื่อ หนึ่งพันหกร้อย ปี หนึ่งพันสี่สิบ ปีก่อนคริสตกาล ตัวอย่างทางโบราณคดีแรกสุดของอักษรจีนย้อนกลับไปถึงช่วงเวลานี้จากอักขระที่สลับบนกระดูกทำนายดวงชะตาเหล่าอักขระทำนายที่พัฒนาอย่างดีมาแล้วบอกใบ้ถึงจุดแรกเริ่มของตัวอักษรในจีน ราชวงศ์ซางถูกล้มล้างโดยราชวงศ์โจวซึ่งได้ปรากฏขึ้นเป็นรัฐแล้วแถวแม่น้ำเหลืองเมื่อ สองพัน ปีก่อนคริสตกาล ราชวงศ์โจวเป็นผู้สืบทอดต่อมาจากราชวงศ์ซางโดยใช้ภาษาและวัฒนธรรมร่วมกับชาวซางพวกเขาได้ขยายอาณาเขตรวบรวมพื้นที่ส่วนใหญ่ทางตอนเหนือของแม่น้ำแยงซีจากการเข้ายึดครองและครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่แห่งนี้ตกอยู่ใต้อิทธิพลของการทำให้เป็นจีนและวัฒนธรรมจีนฮั่น ต้นแบบก็แพร่ขยายไปทางใต้ อย่างไรก็ตามอำนาจของกษัตริย์โจวแตกเป็นเสี่ยงๆและได้เกิดรัฐอิสระขึ้นอย่างมากมายในยุคนี้ได้ถูกแบ่งเป็นสองช่วงได้แก่ยุคฤดูใบไม้ผลิและใบไม้ร่วง Spring and Autumn และยุคสงครามรัฐในช่วงเวลานี้เองเป็นยุคของการพัฒนาวัฒนธรรมและความคิดปรัชญาหลักๆรู้จักกันในชื่อว่า The Han School of Thought ในจำนวนหลักของปรัชญาที่สำคัญที่สุดที่เหลือรอดจากยุคนี้คือหลักคำสอนของลัทธิเต๋าและขงจื๊อนั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าหากท่านผู้ชมถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางเรา ในช่อง YouTube KHIDSI Channel